วันนี้จะมารีวิวเปรียบเทียบระหว่าง Mobilio RS นะคะ ตัวนี้นะมาพร้อมกับสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะ มาชมด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าสีดำตัดกับสีเงินโครเมียมนี้ตามด้วยโลโก้ Honda สวยๆแบบนี้นะคะ ส่วนไฟด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์หล่อๆแบบนี้เลยนะ มีไฟ ตัดหมอกมาให้นะคะ ส่วนด้านข้างนะมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งหล่อแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวกระจกนะ เป็นสี two-tone สีขาวและสีดำมีไฟเลี้ยวติดกระจกมาให้นะคะ มาพร้อมกับกันสาดสวยๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นรถ7ที่นั่งขนาดไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กไซส์กลางประมาณนี้เนาะ ส่วนด้านในนะคะ มาพร้อมกับโทนสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดเย็บด้วยด้ายแดงแบบนี้นะ ตัวนี้ยังจะเป็นแบบปรับมือมาให้อยู่นะคะ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีปุ่ม option ต่างๆมาให้นะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะ ตัวนี้จะเป็นหนังหุ้มนะคะ หน้าปัดมาพร้อมกับ3หน้าปัดแบบนี้นะ สวยๆเลยนะ ตัวแอร์ยังจะเป็นแอร์แบบนี้มาให้นะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นรถปี 2015 นะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ส่วนตรงแถวคอนโซลกลางนะคะ มีหน้าจอมาให้ และมาพร้อมกับช่องแอร์อีก2ช่องตรงนี้นะ เป็นช่องกลมๆสวยๆเลย แอร์เป็นแอร์ปรับมือนะคะ แถวคอนโซลกลางนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แถวตรง มีที่วางแก้วน้ำอีก2ที่นะ และมีช่องใส่ของนะคะ ตรงนี้มีช่องเสียบ USB มาให้ด้วยนะ ส่วนเบรกยังจะเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะคะ มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำด้วยนะคะ ช่องใส่ของ ส่วนด้านข้างประตูนะคะ มาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันต่างๆ กระจกเป็นแบบปรับออโต้ได้4ทิศทางนะคะ ฝั่งด้านข้างคนขับ มาพร้อมกับลำโพงอีก1ตำแหน่งนะ มีที่ใส่ขวดน้ำและวางของในข้างประตูได้นะคะ ส่วนที่บังแดดนะ ตัวนี้จะมีกระจกมาให้นะคะ มีกระจกแต่งหน้ามาให้เรียบร้อยนะ มาชมฝั่งห้องผู้โดยสารกันต่อนะ ส่วนฝั่งห้องผู้โดยสารนะคะ จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดเย็บด้วยด้ายแดง ตัวนี้สามารถพับเบาะได้นะคะ ด้านบนหลังคานะคะ มีช่องแอร์ขนาดใหญ่มาให้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวปรับแอร์นะ มาพร้อมกับช่องใส่เอกสารมาให้ ส่วนด้านข้างประตูนะ จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะคะ จะเป็นสีดำตัดขอบกับสีเงินแบบนี้นะ กระจกเป็นแบบปรับออโต้นะคะ มีช่องใส่ของมาให้นะ ส่วนด้านข้างประตูฝั่งนี้จะไม่มีลำโพงมาให้นะคะ ส่วนด้านเบาะหลังนะคะ จะมาพร้อมกับลำโพงอีกหนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะ แล้วก็มีที่วางของใส่แก้วน้ำวางได้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ เบาะหลังนั่งได้ประมาณ2ที่นั่งนะคะ คันนี้จะเป็นรถ7ที่นั่งนะ พับเบาะจะได้ ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ชมรอบคันกันนะ ส่วนรอบคันนะคะ จะได้ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Mobilio RS นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาชมฝั่งห้องผู้โดยข้างคนขับกันค่ะ ฝั่งห้องข้างคนขับนะคะ มาพร้อมกับช่องแอร์แบบนี้นะ มีที่เก็บของมาให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนนะ ช่องใหญ่นะคะ และมีที่บังแดดมาให้ มีกระจกมาให้นะ ส่วนด้านข้างประตูนะคะ มีช่องใส่ของใส่เหรียญได้นะตรงนี้ <laughs> กระจกเป็นแบบปัดออโต้มาให้นะคะ มาพร้อมกับลำโพงอีกหนึ่งตำแหน่งนะ ช่วงนี้เป็นช่องใส่เอกสาร เอ้ย ขออภัยค่ะ ใส่ของได้นะ ใส่ของจุกจิกได้นะ มาชมคันต่อไปกันนะคะ มากันต่อที่ Xpander GT 600,000 กว่าบาท เป็นปี 22.23 นะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะ มาชมด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้านะคะ พร้อมกระจังหน้าสีดำสวยๆนะคะ ตามด้วยสัญลักษณ์ของแบรนด์นะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์รองนะคะ ส่วนไฟด้านหน้านะ เป็นไฟฮาโลเจนหล่อๆแบบนี้มาให้นะคะ ส่วนด้านข้างจะเป็นล้อแม็กจากโรงงาน เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะ ตัวล้อจะเป็นล้อสี two-tone หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนกระจกนะคะ เป็นสี two-tone สีขาวตัดกับสีดำ และมีไฟเลี้ยวติดมาให้นะ และมีกันสาดด้วยนะคะ มีกันสาดเหมือนกันอีกรุ่นหนึ่งที่พาไปรีวิวก่อนหน้านั้นนะ มาชมด้านในกันนะ ภายในรถนะคะ จะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนเบาะนะคะ จะยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้นะ ปรับมือแบบนี้นะคะ ตัวเบาะนะจะเป็นเบาะหนังตัดเย็บด้วยด้ายขาวสวยๆนะ ส่วนด้านพวงมาลัยนะจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มี option แน่นกว่าอีกตัวนะ ห่อหุ้มด้วยหนังผ้าสีดำแบบนี้นะคะ ตัวนี้หน้าปัดจะเป็นสองหน้า เอ้ย ขออภัยค่ะ หน้าปัดนะจะเป็นวงกลมสองหน้า แล้วก็สี่เหลี่ยมอีกหนึ่งหน้านะ ส่วนตัวแอร์นะคะ จะเป็นช่องแอร์ เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start มาให้นะ ตรงแถวคอนโซลกลางนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่มาให้ มาพร้อมกับช่องแอร์ขนาดใหญ่อีก2ช่องนะ ตัวนี้มีช่องเชื่อมต่อมาให้ แล้วก็ช่องใส่ของมาให้นะ ส่วนเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้แถวตรงสวยๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำอีก2ที่นะ และมีที่รองแขนมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับช่องใส่ของขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะ และที่บังแดดนะคะ มาพร้อมกับกระจกคล้ายๆกันนะ แต่ว่าที่บังแดดตัวนี้จะใหญ่กว่านะคะสำหรับรถ7ที่นั่งไซส์ใหญ่ ส่วนด้านบนนะมาพร้อมกับช่องแอร์ขนาดใหญ่ค่ะ ตัวประตูนะคะ ดีไซน์จะสวยแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหนังตัดกันกับสีประตูรถนะคะ มาพร้อมกับกระจกออโต้นะคะ มีลำโพงอีกหนึ่งตำแหน่งนะ ตรงนี้ใส่แก้วน้ำได้นะ ขวดน้ำได้อีกนะคะ มาชมฝั่งห้องผู้โดยสารกันต่อค่ะ ฝั่งห้องผู้โดยสารนะ จะได้เบาะตรงนี้ประมาณ 3 ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะ พับได้นะคะ ตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะ มาพร้อมกับช่องเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะคะ และมีช่องใส่เอกสารมาให้ ตัวนี้นะ ส่วนประตูด้านฝั่งนี้นะคะ มาพร้อมกับลำโพงอีกหนึ่งตำแหน่งใส่แก้วน้ำหรือขวดน้ำใส่ของเก็บของได้นะ มันจะได้เยอะด้วย ช่องแอร์ในรถนะคะ มีอีก 4 ช่องมี สามารถปรับตรงนี้ได้นะ เบาะด้านท้ายนะคะ จะมีขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะ มาชมด้านท้ายกันต่อนะคะ ด้านท้ายนะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ Full LED มาให้นะคะ และมีท่อแบบนี้มาให้อีก 4 ท่อนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรอบรถ มาชมด้านข้างฝั่งคนขับกันต่อนะ ส่วนด้านข้างฝั่งคนขับนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์แบบนี้นะคะ เป็นสี two-tone สีตัดกันในสไตล์ที่หรูหราแบบนี้เลยนะ ตรงนี้สามารถใส่ของได้นะ ที่เก็บเอกสารมีมาให้ขนาดใหญ่มาก ส่วนตัวบังแดดนะคะ มาพร้อมกับกระจกเหมือนกันนะคะ และด้านข้างประตูนะ จะคล้ายๆกับ ประตูด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ และใครที่ชอบคันนี้นะ สามารถแคปหน้าจอ หรือแอดเข้าที่ บ้านเขียวที่@123B หรือใครที่อยากมาดูที่รถที่ร้านก็มาได้นะคะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ถ้าใครจะเข้ามาที่ร้านก็เจอเจ้าหน้าที่แล้วแจ้งนำน้องแฟงเดี๋ยวน้องแฟง มาดูแลค่ะ ถ้าใครที่กลัวมาไม่ถูกนะคะ ก็สามารถทักมาได้นะ เดี๋ยวส่ง location ไปให้ ขอบคุณค่ะ